ไว้ซื้อกับข้าวซะบ่ดีกว่าติลางเทื่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ คุณแม่มีชุดยาวชุดเดทชุดแสกสี่ชุดค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ สวยนะคะ ค่ะ รหัสไอหน้าไอระบบสี่สิบสองนะคะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ เป็นคอปกเชิ้ตค่ะ สวยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ
อืม
แขนกลีบก็สวยค่ะ แขนเขาก็ทำปลายแขนให้สวยนะคะ ค่ะ ชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ ไซส์สี่สิบสองค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ ออกฟ้าอ่อนๆนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นชุดเดทชุดยาวชุดแสกค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มาจากผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ มีกระเป๋าข้างเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ กระเป๋าค่ะ พกไอ้ค่ะ ใส่โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ พกกระเป๋าเงินก็พอดีนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นมาจากผ้ามือสองนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ ไซส์สี่สิบสองค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็ไซส์สี่สิบสองเหมือนกันค่ะ อ่ะ ปลายแขนเขาก็ทำให้สวยอยู่ ค่ะ นี่ก็ไซส์สี่สิบสองค่ะ หน้าอกสี่สิบสองนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะ เป็นมาจากผ้ามือสองนะคะ ค่ะ ใส่ชุดเดียวคุ้มเลยค่ะ ไม่ต้องไปหาเสื้อหาผ้าถุงที่แมทกันนะคะ ค่ะ ช่างเขาแมทให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นคอเชิ้ตนะคะ ค่ะ เป็นลายมัดหมี่สวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ ดีโอสยามเขาขาย ห้าพัน นะคะ ชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ขายถูกมากค่ะ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย บาท เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ไปซื้อผ้าต่อรองจากพ่อค้าคนกลางค่ะ คุณแม่เดินหาซื้อผ้าค่ะ ตัวไหนที่มีตำหนิค่ะ มีตำหนินิดๆหน่อยๆคุณแม่ก็ให้ช่างตัดแปรรูปให้ค่ะ
อืม
เป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ ชุดเดทชุดยาวชุดแสกค่ะ เหมือนคุณแม่ใส่นี่แหละค่ะ ค่ะ ชุดเหมือนคุณแม่ใส่นะคะ ค่ะ เป็นมัดหมี่นะคะ เป็นลายมัดหมี่ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ เหมือนชุดคุณแม่ใส่นี่แหละค่ะ แต่ยาวกว่าคุณแม่ใส่นะคะ จะยาวค่ะ
อืม
ตัวนี้ผ้าผืนเดียวค่ะ มันก็ไม่ยาว ตัวนี้ผ้าสองผืนนะคะ ใช้ผ้าสองผืนนะคะ ราคานี้ถูกมากค่ะ ใช้ผ้าสองผืนค่ะ ค่ะไซส์นี้ไซส์สี่สิบค่ะ สีผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ นี่สีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ไซส์สี่สิบนะคะ รอบอกสี่สิบค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ รอบอกสี่สิบนะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติสีตุ่นๆค่ะ สีนูดๆนะคะ ค่ะ สีออกตุ่นๆค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท ไอหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ คุณแม่ติดปากกับขายผ้าราคา หนึ่งพันสี่ร้อยค่ะ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ขายถูกมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาท นี่ไซส์สี่สิบค่ะ ปกปีกนกนะคะ ค่ะ เป็นไซส์สี่สิบค่ะ สีนี้สีนูดๆสี two-tone ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ที่เอาไปตัดเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ สีเทาค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็ไซส์ค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ไซส์สี่สิบเมตรเหลือผืนเดียวค่ะ นี่ก็สี่สิบสองค่ะ ปกปีกนกนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ในไซส์สี่สิบสองนะคะ ปกปีกนกค่ะ ค่ะ มาจากผ้ามือสองค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ตรงไหนมีตำหนิช่างเขาตัดออกค่ะ ไม่มีนะคะ
ยังไม่ไหลหยุดเลย
ค่ะ ไม่มีขาดนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็น ค่ะ เป็นไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ ไซส์สี่สิบสอง
อืม
ค่ะ คุณยายใส่ไซส์สี่สิบค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ เดินทางค่ะ ไปไหนมาไหนค่ะ สวมเลยค่ะ ไม่ต้องไปหา ค่ะ ไม่ต้องไปหาเสื้ออีก ไม่ต้องไปหาผ้าถุงอีกนะคะ ค่ะ มันจะแมทกันได้พอดีค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ